สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่านและนี่คือหนังสือเสียงยามบ่ายสื่อสร้างสรรค์เพื่อสังคมไทยโดยอาจารย์หน่องณัฐนัย โล่ห์สุวรรณ จากสถาบันพัฒนาศักยภาพการสื่อสาร WLDC ครับ พบกันเป็นประจำทุกวันยามบ่ายกับเรื่องราวอันทรงคุณค่าที่สามารถนำมาผสมผสานใช้ในการดำเนินชีวิตได้อย่างหลากหลาย ในวันนี้เป็นเรื่องราวของประโยชน์ ในการมีศิลปะในการพูดครับ ประโยชน์ของการมีศิลปะในการพูดนั้น เป็นส่วนหนึ่ง ที่มนุษย์ทุกคน นิยมใช้ ต้องการมี ชี้ให้เห็นได้ชัดว่าไอ้ศิลปะในการพูดเนี่ย ข้อแรกเลยนะฮะข้อแรกเลยที่เราเห็น หากเรามีศิลปะ จะเป็นการสร้างความประทับใจให้กับคู่สนทนาและบุคคลรอบข้างครับ การสร้างความประทับใจกับคู่สนทนาและบุคคลรอบข้างในหลายๆครั้งนะฮะในหลายๆครั้ง นอกจากผู้คนที่อยู่ข้างหน้าเราว่าสำคัญแล้วบุคคลที่อยู่เคียงข้างหรืออยู่รอบข้างก็เป็นสิ่งสำคัญยิ่ง หากเราใส่ใจสนใจในเรื่องราวของการสื่อสาร สร้างความประทับใจได้แล้วมันจะกลายเป็นข้อที่2ครับ จะกลายเป็นใบเบิกทางที่ดี ที่จะติดต่อสื่อสารได้ในทุกเรื่องทุกธุรกิจ และทุกสถานการณ์ เขาบอกว่าคำพูดของเราเนี่ยมันคือใบเบิกทางสู่ทุกสิ่งทุกอย่างบนผืนแผ่นดิน ทุกการติดต่อสื่อสารก็ต้องพูด การติดต่อหน่วยงานต่างๆก็ต้องพูดมีเอกสารประกอบเสร็จก็ต้องมีคำพูดกำกับด้วยดังนั้นครับผู้ที่มีศิลปะในการพูดจึงมีใบเบิกทางอย่างดีครับ ต่อมาข้อที่3เขาบอกว่ามันก็จะกลายเป็นเสน่ห์แก่ผู้พบเห็นนะฮะคนที่มีศิลปะในการพูดเนี่ยใครที่ได้มาเจอมาสัมผัสเป็นครั้งแรกเนี่ยจะรู้สึกแบบโอ้ น่ารักจังเลยคนนี้รู้สึกชื่นชอบรู้สึกชื่นชมแกพูดดีนะแกเข้าใจสื่อสารนะโอ้โหเนี่ยพี่นะโดนใจเลยเฮ้ยพี่จึ๊กเลยนะคำพูดนี้เห็นไหมฮะคนที่มีศิลปะในการพูดเนี่ยจึงได้เจอเหตุการณ์แบบนี้อยู่ตลอดเวลาครับ ต่อมาในข้อที่4เขาบอกว่าก็จะก่อให้เกิดพลังงานในทางที่ดีครับ ผู้ที่มีศิลปะในการพูดพลังงานไม่ต้องพูดถึงครับและเป็นพลังงานในทางที่ดีด้วยนะฮะ ที่จะเคลื่อนไหวในทุกๆการสื่อสารคือมันไม่มีการติดตันทางปัญญานะฮะการสื่อสารตลอดเวลามันมีถ้อยคำผุดขึ้นโอ้โหยิ่งกว่าตาน้ำอีกครับ เนี่ยข้อ4เนี่ยเขาถึงบอกว่าจะก่อให้เกิดพลังงานในทางที่ดีที่จะเคลื่อนไหวในทุกการสื่อสารโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับเพื่อให้บรรลุเป้าหมายตามที่เขากำหนดไว้วงเล็บในสิ่งที่ดีและถูกต้องอยู่ในกรอบของศีลธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณนะฮะ ข้อที่5เขาบอกว่าก็จะเกิดมิตรภาพที่ดีมีสัมพันธภาพที่งดงามแล้วก็จะตามมาด้วยช่องทางทางธุรกิจได้หลายแขนงเลยฮะ คนที่มีศิลปะการพูดนะฮะจะมีช่องทางเกิดขึ้นเยอะจริงๆนะครับมีคนอยากติดต่ออยากสื่อสารอยากพบอยากพูดอยากคุยอยากปรึกษาอยากหารือเนี่ยแหละครับมันก็มาจากไอ้ศิลปะนี่แหละมิตรภาพมาโป้ง สัมพันธภาพดีด้วยนะครับช่องทางมาเต็มไปหมดเลยช่องทางมันก็คือโอกาสนะครับเขาบอกว่าเราเป็นคนชาญฉลาดหากปราศจากโอกาสทุกอย่างก็จบนะฮะฉะนั้นครับจะชาญฉลาดจะเก่งฉกาจขนาดไหนแต่ถ้าไม่มีโอกาสไม่มีใครส่งเสริมสนับสนุนสิ่งเหล่านั้นก็เลือนหายกลายเป็นศูนย์ครับฉะนั้นต่อมาข้อที่6ครับ ศิลปะการพูดจะทำให้ชีวิตเจริญรุ่งเรืองนะครับเกิดความก้าวหน้ามีการเติบโตเติบใหญ่ในวิชาชีพฮะ สังเกตนะครับคนที่วิถีชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆเนี่ย บุคคลเหล่านี้จะมีวิธีการสื่อสารที่ดีไม่เหยียดหยามคนนะครับจิตใจสะอาดสื่อสารสดใสพูดแต่ละครั้งใครๆก็ชอบจะพูดจะพิมพ์จะโพสต์จะสร้างสื่ออะไรออกมาเนี่ยมีแต่การส่งเสริมตนเองสนับสนุนตนเองนะครับเป็นขั้นบันไดที่ดีของชีวิตให้ค่อยๆสูงส่งขึ้นขยับตัวขึ้นเติบโตก้าวหน้าขึ้นครับในวิชาชีพนั้นๆต่อมาข้อ7ก็จะทำให้เส้นทางของชีวิตเนี่ยมีโอกาสประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น เนื่องจากรู้จากการร้อยเรียงถ้อยคำฮะการจัดวางวาจา วาจาที่ดีก็เสมือนมีมนตรานะฮะเราไม่ต้องใช้คาถาที่รุนแรงหรือใช้มายากลหรือใช้โลกแห่งมนต์ดำใช้คุณไสยนะครับแน่นอนครับข้อนี้ชัดเจนมากๆเลยนะครับก็พบมากับตัวเหมือนกันแล้วก็เห็นผู้คนประสบความสำเร็จเส้นทางของคนที่ประสบความสำเร็จที่มีศิลปะการพูดเนี่ยจะเห็นได้ว่าเขาก้าวหน้าเร็วนะครับ ก้าวหน้าไวเขารู้จักการนำวาจามาต่อนะฮะมาจะใช้คำว่าประดิษฐ์ประดอยก็ได้นะครับเพราะมนุษย์เราก็ชอบฟังถ้อยคำดีๆจากมนุษย์ด้วยกันอยู่แล้วนะครับ ต่อมาก็คือจะรู้กาลเทศะฮะในข้อที่8ว่าอะไรควรไม่ควร เขาจะเป็นคนมีไหวพริบปฏิภาณที่ดีด้วยนะครับคำว่ารู้จักกาลเทศะสำคัญนะคนบางคนไปพูดในงานสวดพระอภิธรรมอย่างเงี้ยไม่สำรวมอันนี้ดูไม่ดีนะครับไปพูดถ้อยคำที่ไม่เหมาะสมในงานพิธีมงคลสมรสเฉลิมฉลองงานแต่งงานอันนี้ก็ไม่เหมาะสมอีกเห็นไหมครับแต่ถ้าผู้เขาฝึกฝนมาเขาเรียนของเขามาเนี่ยศิลปะในการพูดเขาจะรู้เลยว่าเฮ้ยกาลเทศะสำคัญนะอันนี้มันงานอะไรนะอะไรควรพูดอะไรไม่ควรพูดอะไรควรแสดงออกอะไรไม่ควรแสดงออกสิ่งใดควรสื่อสิ่งใดควรงดไหวพริบต้องมีนะฮะฝึกฝนได้การมองหากคิดไม่ออกทำอะไรไม่ได้ให้นิ่ง คนนิ่งย่อมได้เปรียบครับศิลปะในการพูดที่ดีอีกศิลปะหนึ่งคือศิลปะแห่งการสงบ นิ่ง เงียบ ขลึม เฉยแต่รับรู้ ไม่พูดมากแต่แสดงออกด้วยสายตา ดวงตาเป็นประกาย ตั้งใจฟัง มีภาษากายที่ดี นี่แหละครับ คนที่มีกาลเทศะในลักษณะแบบนี้ไม่ติดตันฮะ ต่อมาข้อที่ 9 ก็คือ ศิลปะข้อนี้เขาบอกว่าจะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างทรงคุณค่า เพราะว่ามันมีแนวทางในการสื่อสารแบบมืออาชีพ คนที่รู้วิธีสื่อสาร รู้ว่าจะต้องดำเนินชีวิตอย่างไรเนี่ย เขาจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะครับ เมื่อพูดคมครับ เมื่อโพสต์เฉียบครับ เมื่อพิมพ์แน่นอนชัดเจนครับ รับผิดชอบทุกตัวอักษร ภาพที่ออกมาคมชัด สิ่งที่สื่อออกไปในก้องกังวาน สามารถนำไปสื่อและสานต่อได้ กลายเป็นผลลัพธ์ที่ดีทางสังคม ไม่ว่าจะพูดในเรื่องวิชาชีพอะไรก็แล้วแต่ ต่อมาแน่นอนครับ ข้อที่ 10 ผู้ที่มีนะฮะศิลปะในการพูดก็จะกลายมาเป็นตัวอย่างที่ดีต่อผู้คนองค์กรและสังคมครับ ในฐานะของนักพูด นักสื่อสารคุณภาพ ทุกท่านครับ พูดดีนั้นฝึกได้ พูดเป็นชีวิตเปลี่ยน ทุกคำพูดของเรานั้นมีพลังนะครับ คนที่มีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต ด้วยการใช้คำพูดสร้างชีวิต ใช้คำพูดเป็นเข็มทิศนำพา ดึงดูดตนเองไปพบกับผู้คนที่มีคุณภาพในสังคม ปรากฏกายที่ไหนนะครับ มีความเฉียบคมทางวาจา รู้จักจากวิธีคิด มีแนวทางการคิดวิธีการพูดกระบวนการทำที่กลั่นกรองมาจากครูบาอาจารย์ได้สอนสั่ง และตัวเองนั้นก็พัฒนาอยู่ตลอด การไม่ดูถูกเหยียดหยามผู้คน สิ่งสำคัญที่สุดคือไม่ดูถูกตัวตนในทุกกรณี ทุกท่านครับ EP นี้เป็น EP ที่ 47 แล้วนะครับ เหลืออีก1 EP ก็จะจบลง ฉะนั้นทุกท่านครับ นี่คือเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ขอให้ผู้ฟังทุกท่านนั้นมีความสุขสนุกกับการดำเนินชีวิต เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ